แต่กายทำลายขันธ์ สุคติโลกสวรรค์ย่อมเป็นที่ตั้ง พระพุทธเจ้าของเราตรัสเป็นหนึ่งไม่มีสอง เชื่อแน่ว่าพวกเราเนี่ยที่ได้มาเนี่ย จะไม่ตกไปอยู่ในอบายหรือโลกที่ชั่ว เดี๋ยวความละเอียดผมจะบรรยายให้ฟังอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราได้ ห่มผ้าคลุม น้อมส่งถวายพระองค์สู่ปรินิพพานณเบื้องหน้าของพวกเรา เอาล่ะท่านทั้งหลายให้ทุกท่านได้ตั้งจิตน้อมใจนึกถึงหน้าของคุณบิดามารดาของพวกเรา ท่านไม่มีโอกาสได้มากับเราจะด้วยเหตุผลคนใดก็ตาม แต่เมื่อเราได้มาแล้วอัตภาพร่างกายที่เราได้มานี้ ตั้งแต่อยู่ในท้องจนมาถึงทุกวันนี้ ล้วนได้รับเลือดจากทั้งพ่อและแม่ของเรามาเลือดเนื้อต่างๆที่ได้มาเปรียบเสมือนท่านได้มาด้วย บอกกล่าวท่านว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ลูกจะได้ไปถวายผ้าห่มคลุม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้อมสู่พระนิพพาน บุญกุศลใดก็ตามที่ลูกได้กระทำขอให้พ่อกับแม่มีส่วนร่วมในบุญนั้นเช่นเดียวกันกับลูก อิมินา
สกา
สกาเร
เร นะอเดิน ตังพุทธังอภิปูชยามะ
อภิปู ชยามา อิมินา
อิมินาส
สกา
กาเร
เร
นะ
นะ
ตอนนี้พระอาจารย์อยู่ที่สารวโนทยานนะโยมนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามา
ที่เมืองกุสินารา
อิมินาสกาเร
ประเทศอินเดีย กาเร นะ
นะ ตังสังฆังอภิปู
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ชยา มา
อะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตัง
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
อภิวาเทม
มิ
ิ สวากขาโต
ภะโต ภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสา
ธัมมังนามัสสา มิ
สุปฏิปัน
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
โน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
กสังโฆ
สัง
สังฆังนามาม
นะมา มิ
ิ
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม
นะ โม ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต
สัม
สัมมาสัม
สัมพุทธัสสะ
พุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉา
ทังสรณังคัจ มิ
มิ ธัมมังสรณังคัจฉามิติปิโส
ธัมมัง สรณังคัจ ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เว
ชา
จารณสัมปันโนสุข
โต
โลกวิทูอนุตตร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุ สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจ ทังเวทิตัมโพ วินโยหินติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ
อุชุ
ปฏิปันโนภะคะวะโต
สาว
กสังโฆ ยายปฏิ
ปัน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะ
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิ
อันหาปุริสบุ
คลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาหินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติแล้วเดินมาเลยครับภะคะโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัมโพ
วินโยหิติสุปฏิ
ปันโน
ภะคะวะโตสาวก
สังโฆ
อุชุป
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน
ภะคะวะโตดึงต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 ึง
โกสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอา
อันทปุริสบุ
ปุริสบุคลา
เอสะภะคะวะโตสาวกสัง อาหุนายโย หุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุ
ตารังปุญญา